สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตะลึง รอยแปลก ฮือฮา รอยประหลาด ชาวบ้านแห่บูชา เชื่อเป็นพญานาคโผล่กลางลานวัด 10 กันยายน 65 ผู้สื่อข่าว จังหวัดหนองบัวลำพูรายงาน มีผู้พบรอยประหลาดที่วัดบุญยวาส บ้านนาชุมแสง ตำบลกุดสะเทือน อำเภอศรีบุญเรือง หนองบัวลำพู เมื่อไปถึงพบว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเป็นผู้มาถือศีลภาวนาในวัดบุญยวาสกำลังนำดอกไม้ธูปเทียนบูชารอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนลานคอนกรีตข้างเมรุเผาศพในวัด นางเลี่ยมอายุ 70 ปี ชาวบ้านกำลังทำพิธีบูชารอยประหลาด เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคกล่าวว่า วันนี้ที่วัดมีพิธีทำบุญข้าวสาก อุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับตามความเชื่อในเดือน 10 ของทุกปี ทางยมโลกจะปล่อยสัตว์นรกที่มีเวรกรรมหนักมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลาน วันนี้ชาวบ้านร่วมทำบุญที่ศาลาการเปรียญของวัดเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านคนหนึ่งเอาห่อข้าวสากห่อข้าวเล็กๆคล้ายเครื่องเซ่น มาวางให้วิญญาณบรรพบุรุษในที่ดินที่ใกล้กับเมรุเผาศพของวัด และได้เห็นรอยประหลาดเกิดขึ้นใหม่ๆ จึงมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง จากนั้นชาวบ้านออกไปดูหลายคนถ่ายภาพ ถ่ายคลิป โพสต์ในโลกออนไลน์ แชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านที่เห็นต่างวิจารณ์ว่าต้องเป็นองค์พญานาคมาสร้างบุญร่วมกับชาวบ้านแน่นอน กลุ่มชาวบ้านปูเสื่อนั่งทำพิธี จุดเทียนหนึ่งคู่ใส่จานดอกไม้ พนมมือ สวดอธิษฐานขอพร โดยให้เข้ามาเข้าฝันบอกโชคลาภเพื่อจะได้มีเงินทองทำบุญสร้างศาลให้เสร็จสิ้น พร้อมขอให้คุ้มครองรักษาชาวบ้านให้มีความสุขหมดเคราะห์หมดโศก ทางนี้ชาวบ้านบางคนใช้วิธีนับรอยคดเคี้ยวไปมาได้ถึง 26 โค้ง ผู้สื่อข่าวรายงานจากการสังเกตรอยที่เกิดขึ้นคล้ายรอยขูดขีดลงบนพื้นคอนกรีตมีสภาพเก่าทำให้เกิดรอยได้ง่าย เป็นรอยต่อเนื่องกันไม่ขาดตอนสม่ำเสมอเท่ากัน ขนาดกว้างประมาณ 5 นิ้ว รอยยาวกว่า 10 เมตร เป็นรอยเกิดใหม่ ชาวบ้านหลายคนเอามือลูบถูก็ไม่ลบเลือน สร้างความประหลาดใจให้ชาวบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ